สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะเดินทางไปส่งคุณแฟนนะคะ เดินทางปลอดภัยหมานๆเด้อจ้า ก่อนที่จะไปทำงานเป็นเวลาเกือบ2 เดือน คุณแฟนที่แสนดีนะคะ ก็ได้เตรียมน้ำและก็เตรียมอาหารไว้ให้นิดด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำดื่มทั้งหมด 9 แพ็คค่ะ และก็เตรียมไข่มาม่าปลากระป๋องไว้ให้ด้วยนะคะ ช่างแสนดีเหลือเกิน อีอี
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ คืนนี้เราจะพักที่โรงแรมแห่งนี้ก่อนนะคะ
มาถึงห้องพักแล้วนะคะ ห้องพักของเราค่ะ เราก็จะมาเดินตลาดที่พาซิโอค่ะ
มาหาของกินที่ตลาดแห่งนี้นะคะ
เราจะกินหมูทอดนะคะ เราจะกินไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ ขนมจีบค่ะ และเราก็จะกินสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ อาหารเย็นของเราในวันนี้นะคะ สำหรับอาหารเย็นของเรานะคะ ก็จะเป็นของที่เราไปซื้อจากตลาดมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีเนื้อทอดค่ะ เนื้อทอดติดมันนะคะ แหนมกระดูกหมูอ่อนค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ หมูย่างนมสดค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ แล้วก็ขนมจีบค่ะ ทุกอย่างนี้จะกินคู่กับข้าวเหนียวค่ะ มาลงมือชิมกันเลย ก่อนอื่นกินเนื้อแดดเดียวก่อนนะคะ ชิ้นใหญ่มาก
รถตู้จากโรงแรมมาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ขณะนี้เวลาตี 1ค่ะ
รถตู้โรงแรมก็ได้มาส่งเราที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ Bye bye. Have a safe trip.